บักเหนืออยู่ลุ่มเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เทิงสิเจ้าขึ้นมาเอาน้ำบ่นี่เตรียมเลย
อ้าว พัดแอ้มอิหยังซะไว้นี่
ยังบ่ทันเอาออกซ้ำเตียง
ย้านเตียงหนาว
อืมเตียงก็ทันเอาเขาไป ข้างขอข้างเตียง
ออกแต่พื้นแต่ไผยังบ่ได้ไปส่งเขาอยู่เตียงน่ะ
เออนั่นน่ะยังอยู่หั่น ยังบ่ถึงอยู่
บักดาวไปไส
ตัดผม
ฮะ
ตัดผม
เดี๋ยวนี้ได้ มันไปตัด
ตัดผมที่สว่าง
อ้าว เสาจักต้นอันนี้ มันสิออกมาส่งได้บ่สิบต้นนี่
เข้ามาถึงที่เราอยู่แต่ว่า นี่ก็บ่ได้เห็น ออกมาจากที่บ้านเลย
อยู่ในพุ
ไม่นอนอยู่ที่นอนถูก
อืม
หายอยู่ ลงอาบน้ำบ่
มันบ่ร้อนบ่
มันหนาวที่ เอาไปมุดไปไล่ เออเอาบ่ผ้านี่ เอาผ้านี่
ได้หยังกิน
หืได้ยังกินเถอะบ่
ย่อไปย่อมาอยู่เนาะ อั่น โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ได้
อืม
ในไสงัวน่ะยาย
เอาดิ น่ะ
งัวที่มันอยากขายหั้นใด
เออนี่นะ
ไส
นั่นนึกว่าแม่ดำเลียอยู่นะ
เท่า เท่าใดก่อนนั่นน่ะ
ไปคิดพัน
<coughs> เจ็ดหรือแปดเดี๋ยวนี้ ทางนี้อาดบ่นี่
อาจจะใครโลดก็ไว้ ก็โลดเองมันก็มา
มาดาม ไปดูค่ะ
เด้อนะ มันเรียกอยู่ด้วย
มันไปแต่เหิงแล้วไปตัดผมน่ะ
ว่าเพิ่งเติมเด้ เอามาโลกคิ้วก็จะมาแล้ว
ไปก็เผื่อมันสิมาแว่แถวนั้นอีก <coughs> อืม ผักอามึงก็หลายเติบอยู่เว้ย <coughs> ผักเสริมในตำนานก็มีมึง อืม เออ หมากแตงอันนี้น่ะมันเป็นจั่งซี้ คิดว่าแต่สิเป็นของ อั่น แม่น้องเหมย สิเป็นแต่แบบนั้น แล้วหัวนี่มันเอามาแต่ไสวะ อันนี้นะ หึ คือบ่ปล่อยให้น้ำลงทางนี้วะ เอามาป้านคันไว้เฮ็ดหยังเกาะ โอ้ มีแต่หมากหินท่านผู้ชม
ได้
มีแต่หมากหินแผ่น มันตัวน้อยหรือตัวใหญ่กับตัวนั้นนะฮึ
ตัวนั้นยังบ่ได้เห็นเด้อตัวนั้น
จักโตงัวเถิกน่ะ
ใช้จะได้ก็ ตัวนั้นยังบ่เห็น
ไม่รู้ว่าถูกหรือแพง เจ็ดพัน เจ็ดพันกูว่ามันถูกเดะนี่เอื้อย แต่ตอนที่บ่เงินเฟ้อน่ะ เงินบ่ทันเฟ้อน่ะเนาะ
สิบห้าเบียร์หมดจ้ะ
มันระดับหมื่นพู้นใดนี่นะ เมื่อก่อนน่ะพี่น้อง
การมีการการอีกมากเลยก็มาเพื่อ
นี่บัดนี้มันได้วิวจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ป่าน่ะ ยามนาน่ะมันเขียว งามเดะ เจ็ดพัน ปกติน่ะประมาณหมื่นหนึ่งพี่น้องเอ๋ย อันนี้นะ
เป็นไงวะ
มาค่ะ งัวมีจักโตเดี๋ยวนี้นะ งัวน่ะมีจักโต สิบสามโตพู้ ป๊าดโธ่ <coughs> มาผัดบ่เห็นดาวซ้ำ
โอ้สบายดีพี่น้อง
กูหักสิไปอ่ะเนาะ จับกล่องให้สาวเอื้อยจับกล่องก็ได้พี่น้อง ระวังเด้อมึงเบิ่งดีๆได้ ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
อาบน้ำบ่
ยาหน้าพี่น้องปุ๊บลูกปุ๊บแขนแขนมือ
กำลังอาบน้ำให้ลูกให้หลาน
สบายดีพี่น้องอาบน้ำเลย โอ้
กำลังอาบน้ำอยู่ พากันหางัวสิไปอั่น ล้มมื้อบุญ
นี่เด็ก นี่เด็กตุ๊กเอาเอาลงนี่ค่ะ ไอ้บ่
หาทางใดก็บ่ได้ ทางใดก็บ่มี จะแม่นซาก
เออแล้วนั่นก็จักตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิ่งให้ก็ได้
เยอะเยอะ
อืม
เอาพริก พริกในด้านหัว เยอะคือเผ็ด
งัวก็อึด เสียงหาย
โอ๊ย พี่น้อง
กลับไปฟังเสียงมาดู อีจกเงินก่อน
ให้ดอกบางไว้อยู่
อาบน้ำก็ลูกอาบน้ำก่อน อ่ะเออ เอาบ่วงตักบอก
โอ๊ย พี่น้องเสียงไห้
หนาวโอ้ยมันตกแล้วเอาแขกเขาแน่ โอ้ อันนี้ว่าผีมันนะ
ฟ้าอาบฟ้าแล้วหนูเอ๊ย มะนาว
โอ้ย
เจ็ดพัน มาเบิ่งงัวแล้วก็สิมาจ่ายเงินพร้อม
โอ้คือมื้อ คือมืดแท้คุณอามุม
เจ็ดพันนี่บ่แม่นหยังไดพี่น้องเอ๋ย พอดีมีผู้ใหญ่ใจดี พี่สาวแสนสวยของเรานั่นเอง พี่จ๋าเนาะทางอิตาลี
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้องัว
ขอบคุณคุณพี่คนสวยด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นตัวเลยค่ะ อืม
เบิ่ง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 
ฝากเงินมาให้ซื้องัว เจ็ดพันบาท
เลิกเลิกเลิกไว้
งบไม่เกิน เจ็ดพัน นะคะ
หกครอบครัวมีอยู่หกพูด คิดจะตาเหลือกเอา ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณพี่หลายๆเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อัน หาทางใดก็บ่ได้แม่บักเทนส่งรูปไปสั่งงัวบักดาวสั่น ขาย
ตอนนี้บ่าวดาวก็ยังไปตัดผมยังบ่มา
จะแม่นเสียงแจ้นเด้
หนาวแห้ง
น้ำเย็นโพดบ่
กินเยอะธรรมดามันเอามาตื่นอยู่ดิ
น้ำบ่อยู่แต่นั้นมันมา
โล
ให้มันเลี้ยงไว้เด้อยาย
ฮะงัวนี่
อืม
เรียกว่าเพิ่นพูดยังเอานี่แหละนี่ผูกไว้นี่แหละ
อืม
เจ็ดพัน
ขอบคุณ ขอบคุณพี่จาทางประเทศอิตาลีเนาะขอบคุณหลายๆที่ ที่ ที่ support น้องๆแล้วก็
เออกูบ่เปียก
หลายๆครอบครัว
แม่น หกครอบครัว
ทั้งหกครอบครัวรอบนี้เนาะจะมีใครบ้างรอติดตามว่ามีใครบ้างที่เป็นคนโชคดีนะฮะบ่ได้เสียภาษีหรอวะเนาะบ่ได้เสียเลยเนาะ
บ้านเดียวกันเนาะ
บ้านเดียวกันบ่ได้เสีย
บ่เป็นบ้านอื่น
ถ้าบ้านอื่นได้เสียนะ
เสียแล้วบ้านอื่นเห็นหนังสืออันนี้บ้านเดียวกันบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังเถอะบ้านเดียวกันเนาะ
อยู่หั่นแหล้ว
โอ้ยลูกกูแอะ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 อยู่
ตอนนั้นเพิ่นก็ซื้อซีนให้อันอิหยังเกาะน้องมอสกับแม่มินนี่
ใช่น้องมดกับแม่มินนี่
มึงเอาหนังมัน
คนละหนึ่งชิ้น
ก็คือเคี้ยวแทนนะแขนมันน่ะเป็นยังมัน
บุญบ้านก็สิฮอดแล้วจ้าวันที่ยี่สิบสามนี้นะ
งัวไผงัวเจ้าเองบ่ยาย
อืมงัวเธอนี่แหละงัวดาวนี่
คะ
ห้ามน้อย
แหละ
อืม
งัวคำน้อยเลย
หายมาเฮ็ดเพื่อน
เอาสู้สิค้ามาเฮ็ดเรือนบ่
มามามาขอแทนมา
อันนี้บ่เอา
เอา
หืม
เอานอนลง
โอ้ <laughs>
เออมา
เอากูได้
อืมทั้งตกใจทั้งจักอิหยังอึกกระทึกขึ้นมาพี่ค่ะหนูมาจ่ายเงินค่ะได้แล้ว
คนลูกน้อยเนี่ย
มาเบิ่งมาดูหน้าตามันอะมันคือหนาเปลี่ยนไปอีกเลย
มันก็ได้สิบแปดมือบ่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่บ่ จักมือละ
สิบแปดบ่
นี่เจ็ดพันบาทยายจะรับไว้เงินเฮงนี่เฮงเฮงมันมันรวยรวย
จับมันเห็นไหมได้หับแล้วขายบักทึกบักทึกมุมบ่เจ็ดพัน
โอ๊ย มุมบ่ได้ซ้ำมุมมืด
เจ็ดพัน
จ่ายเรียบร้อยเงินก็ได้
หนาวบ่
เลี้ยงไว้เบิ่งไว้บางทีสิ
ฮะ
ตอนแรงวันศุกร์เนาะ
จะจะได้เอาไปบ่
มาละนั่นนี่แล้วน่ะแต่เขามาแบ่งอะไรนี่
คำมาแบ่งไอพี
มันจะบ่ยากเนาะ
แต่ว่าเพราะว่าบางทีวันเสาร์นะเขาผัดเหตุอยู่นะเด้
เออ
ตอนเสาร์
มันชุกก่อน
ก่อนแล้ว
ได้แล้วเงินก็เลย
ยาม ยามแรงๆแบบนี้ก็ลุยแล้วแหละ
ปัน ปันพูดเลย
วันพุธนั่นแหละ
อืมบักหลาหนาวบ่ หึ มีผู้บอยมาหานี่
หาม
อืม
หน้าเปลี่ยนไป
อืม หน้ามันเป็นไง
อืม
ก็ผู้หญิง
นิสัยหัน หันไปทางพู้นดู น้ำ เบิ่งหน้ามันนี่ อืม อ่า เห็นบ่ หน้าเปลี่ยนไปอีกแล้วเด้อ
หนาวบ่ทำหนาวบ่
มาก็ได้ที่แปลกเนาะ
<laughs> โอ๊ย หนาว เอาพาเข้าไป พาเข้าไป อือ ลม ถูกลม ภูมิต้านทานของเด็กน้อยมันบ่คือผู้ใหญ่เดะ <coughs> มันมาแล้วบอกมัน
เออ
อืม
ขายไม่เพื่อน
กลับไปนอนอยู่ที่นอนเออ
ไอ้คิวขอบทอง
สิขายมาเฮ็ดเรือน
เช้าก็ยังโกงอยู่เด้
ถ้าคนยังกองสิญ้อเดือนสองนี้
แม่นที่เดือนสองนี่แหละ
เดือนสองพู้นล่ะจั่งญ้อ
เดือนยังเดือนนี้
สิไปขึ้นเดือนสี่บ่
เพิ่นก็สิพูดเลยบ่เดือนถ้าเดือนสี่เดือนหกบ่สิบ่ทันบ่เนาะเดือนสี่
เดือนหนึ่ง
เดือนหกบ่ได้แล้วมันปีมะโรง
ขึ้นเดือนสี่บ่
ปีมะโรงเดือนห้านี่ ปีมะโรงนะ
เออ
อือ
สิบ่แล้วบ่ซะ
โอ้ยเราว่าไวเราว่าไวไวก็ยังช้า
บ่ได้ หลังคาแอ้ม
ช่างเฮ็ดอยู่หั้นน่ะ
ยังบ่ได้แล้วเนาะ
บัดสิช้าแล้วมาช้านำเหล็กโลดจอดกันอยู่
โอ้ย
โอ้ย เมื่อยเดะว่ะ
คือว่ามุ่งแล้วแหละ
อยากให้มันแล้วออกไปไวเดะ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
มุงก็แล้วยังจอดนู่นนี่นั่นยังบ่แล้ว
พี่น้องเอ๋ย ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
สวัสด
ที่
ีสวัสดีพี่น้อง
ที่ซื้อวัวให้หกครอบครัว เนาะ ก็สิแบ่งกันหกพูด ก็ขออภัยหลายหลายสำหรับคนที่บ่กินเนื้อเนาะ อืม ก็ขออภัยหลายหลายสำหรับ อั่น คนใจบุญหั้นนะ แบบว่าย้านบาปนู่นนี่นั่นเนาะ บาปกับบุญมันก็เป็นของคู่กันหั้นแหละเธอ เออ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกเนาะยาย
เออมันมานำกันเลย
มันมานำกัน
เป็นขู่เลย
โชคกับซวยก็ไปนำกัน อือ
มันเป็น
มันคู่กัน ของคู่กันพี่น้องเอ๋ย คิดหยังมากมาย มันเป็นหยังเกาะ อ่า ต่ง
ผู้บวชที่ผู้บวชหูจักที่
โส
มันคือวัฏจักรค่ะ
ถามไว้
เออ วัฏจักร โอ้ บ่เว้าหลาย
มันมันมีอ่าอิหยังเอ่ย
ส่ำนี้แหละ หนูเอาน้ำมากินดู ในตู้เย็น มีน้ำเย็นอยู่